โอ้ my god
อืมเฮ้ยนี่ฉันอะไปเรียนส่องกล้องมาฉันอะขอดูท้องเธอหน่อยได้ไหมอะ
งั้นน่ะเธอส่องเลย เธอเห็นอะไรไหม เธอเห็นอะไรหรือเปล่า
อุ้ย
Hickory dickory dock.
ลูกเธอพ่นไฟใส่ฉันนะสิ
ลูกฉันเป็นพญานาคเหรอ แล้วพ่นไฟอะ
งั้นอะฉันอะขอดูของเธออีกนะ
โอ้ดูของฉันหน่อย เห็นลูกฉันหรือยังแจ็คกี้ นี่เป็นอะไรอะ แจ็คกี้เป็นอะไรอะ
ดูสิ
ทำไมเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดเลยอะดูดิ เฮ้ย แจ็คกี้ ขัดส้นเท้า หุยท้องนี่ลำบากจังเลยอะแจ็คกี้มาขัดเท้าให้ฉันหน่อยสิ
หุย
ขัดเลย
นี่เธอ โอ๊ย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  ทำไมเท้าเธอมันร้อนอย่างนี้อะ นี่
ไหนดูมือเธอสิ เอ้า หุยเธอไปจับอะไรร้อนหรือเปล่าเธอ ถอดให้ฉันก่อนเร็วๆ
โอ๊ยโอ๊ย โอ้ยร้อนมากเลยอะ
อะไรของเขาเนี่ย เออแบบนี้นั่นแหละ ทำไมเธอต้องใส่ถึงขนาดนี้อ่ะฉันไม่เห็นร้อนเลยอ่ะเธอจะร้อนได้ยังไง
ไม่ร้อนได้ยังไงล่ะไม่ร้อนได้ยังไงล่ะฉันใส่เต็มขนาดเนี้ย น่ากลัวมาก
โอ้ยเนี่ยจะตัดเล็บอ่ะแต่ก็ไม่ถึงอ่ะโอ้ยจะทำไงดีโอ้ยแจ็คกี้มาตัดเล็บให้หน่อย
โอ้ยคุณนาย โหเล็บแข็งขนาดเนี้ย ตัดไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าเธอตัดให้ฉันไม่ได้อ่ะแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยฉันก็ก้มไม่ถึงอ่ะ
แต่ ฉันมีวิธี พร้อมไหมหนึ่งสองสาม
แจ็คกี้ จักรจี
โอ้ย ฉันขอตัวกันนะคุณนายฉันไม่ไหวแล้ว
ขอบใจนะแจ็คกี้ หนาวอะไรของเขาเนี่ย ลูกฉันก็พร้อม ฉันเองก็พร้อม มาวัดกันเลย
วัดกันไปเลยว่าใคร มันเจ๋งกว่ากัน ระหว่างร้อน กับเย็น
หิวว่ะไมโครเวฟก็เสีย ทำไงเนี่ย เรียบร้อย อุ่นสักที
เป็นไงลูกแม่หิวเหรอลูก โอ้ยหิวใช่ไหมเดี๋ยวแม่หาอะไรกินก่อนนะ
หิวข้าวอ่ะแต่ว่าคนท้องเนี่ยเราอ่ะจะต้องกินไข่ โอ้ my god ใกล้สุกแล้ว โอ้ยดูสิ โอ้ my god สุกพอดีเลยอ่ะกินเลยดีกว่า อุ้ยไข่เราอ่ะ
วันนี้อากาศร้อนจังเลยนะเนี่ย อือหือน้ำอุ่นมากเลยอะถ้าได้ไอติมสักแท่งคงดีสินะ ไอติม อยากกินไอติมใช่ไหมลูกโอ้ยโอเค โอ้ย ดูสิ เราอะ ก็มีไอติมกินแล้ว อร่อยไหมลูก เดี๋ยวแม่จะกินให้เยอะๆเลยนะ อืม เอาเท้าแช่น้ำสบายจังเลย ถ้าได้ไอติมสักแท่งเนี่ยก็คงจะดีสินะ เฮ้ย พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยอะ เฮ้ยฉันเหรอ
ใช่ ก็เห็นเธอบ่นว่าร้อนน่ะ
โอ๊ยแล้วของเธอล่ะ
นี่ไงของฉันน่ะ
น่ากินจังเลยอะฉันอะขอกินบ้าง อ้ายทำไมมัน เอ้ยมันละลายหมดแล้วอะนี่ ฉันจะกินยังไงเนี่ยอี
มาฉันทำให้ หยุดละลายแล้ว
เฮ้ย ขอบใจนะ
ท้องโตแล้วอะต้องบำรุงลูกหน่อย
กาแฟดีเหรอ
เฮ้ยอ่อนๆ แต่ลูกฉันอะรับรองฉลาดกว่าเธอฉันน่ะจะต้องบำรุงด้วยนม
ของฉันก็มี
ลอกเลียนฉันเหรอ ถ้าอย่างนั้นอะ เจอดีแน่ ขวดนม
เดี๋ยวรู้ ของฉันก็มี
เนี่ยฉันซื้อของเล่นให้ลูกฉันโอ๊ยทำไมอากาศมัน เย็นแบบเนี้ย ฉันขอปรับอุณหภูมิหน่อย
มีอากาศร้อนจังเลยเหมาะแก่การไปปาร์ตี้
สบายจังเลย
โอ๊ย ทำไมมันอากาศมันร้อนอย่างนี้เนี่ย งั้น ฉันขอปรับอุณหภูมิในห้องหน่อยนะ โอ๊ยชื่นใจหน่อย สบายสบาย ทำไมนี่มันนอนสบายอ่ะ
หนาวทำไมหนาวจู่ๆก็หนาวอะ แบบเนี้ยไม่เหมาะกับการเป็นหน้าร้อนแล้วอะ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
ขอปรับอุณหภูมิหน่อย
สบายอ่ะ
โอ้ย ร้อนอีกแล้วอ่ะ
อากาศน่า อะไรเนี่ยทำไมมันร้อน ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องไปเปลี่ยนชุด ร้อน โอ้ยทำไม หนาวอีกแล้วเนี่ย หิมะเนี่ยจะตกไหมนะวันนี้อากาศ